สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JCB ซิ่งครับผม ครับวันนี้มาดูหน้ายางกันนะครับ พี่น้องลองดูนะครับ ทุกท่านลองดูกันว่าหน้ายางนี้ คนอายุเท่าไหร่ครับ เป็นผู้หญิงนะครับ ตัดกรีดยางนะครับ ดูหน้ายางนะครับ คนหนุ่มๆต้องดูนะครับ ต้องพัฒนาฝีมือนะครับ นี่คนอายุเยอะแล้วนะครับ นี่ รอยน้ำยางเมื่อวานนะครับ วันนี้ฝนตก นี่หน้ายางเมื่อวานฝนตก หน้าดำๆหน่อยนะครับ ไปดูต้นอื่นกันอีกนะครับ ดูนะครับ สวยไม่สวยนะครับ นี่ผมมา ถ่ายให้พี่น้องดูนะครับ หน้าไม่มีเน่าเลยนะครับ ช่วงนี้ยางราคาดีนี่ต้นเล็กนะครับ ดูนะครับขนาดต้นเล็ก กรีดถึง เนื้อย่ออ่อนอย่างดีเลยนะครับ ออกดีนะครับ อย่างนี้ นี่ดูขนาดต้นเล็กนะครับ ไม่ค่อยบาดเท่าไหร่ไม่ค่อยกินเปลือก เนื้อไม้นะครับ กรีด แบบชำนาญเลยนะครับ แกบอกว่าตาแกมองไม่ค่อยเห็นแล้วครับ ไม่รู้ตอนสาวๆจะสวยกว่านี้มั้งครับ ดูนะครับ นี่ขนาด หน้าต่ำนะครับ หน้ายางถึงใกล้จะถึงพื้นดินแล้วนะครับ ดูของแกยังสวยอยู่นะครับ ฝีมือนะครับ ฝีมือสุดยอดเลยครับ ดูใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่ของแกตัดมาจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ร่องรอยที่ให้คนอื่นเขาตัดนะครับ ดูครับ รอยกินเนื้อไม้มันจะเป็นตุ่มเป็นตุ่มนะครับ หน้ายางจะไม่ค่อย เรียบนะครับ นี่ตอนที่ แกตัดเองนะครับ หน้ายางครับสวยมากเลยครับ นี่รอยคนอื่นตัดนะครับ ตอนนี้จ้างเขาตัดครับดู บาดหมดนะครับ บาดกรีดกินเนื้อไม้หมดเลยครับ แต่เสียดายก็เลยมาตัด เองครับ ดูของแกนะครับ นี่หน้ายางเสมอเสมออย่างนี้ น้ำยางมันจะไหล ไม่ค่อยดีนะครับต้องให้มันเอียงกว่านี้นิดนึงนะครับ ถ้ามันถึงพื้นดินแล้วค่อยให้มัน เอียงขนาดนี้ได้นะครับ พอจะถึงพื้นดินนะครับ ตอนนี้ก็ตัด ปีด น้อยๆนะครับ เพื่อให้น้ำยางมันไหล เท่าๆกันนะครับ น้ำยางมันจะไหลดีนะครับ ยุงเยอะนะครับพี่น้อง ดูนะครับ นี่รอย ของแกตัดกรีดเองนะครับ ข้างบนนี้คนอื่นกรีดนะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับความหนาของเปลือกยางแกกรีดนะครับ คนมีอายุนะครับไม่ใช่ วัยรุ่นหรือสาวๆ40นะครับอันนี้50ขึ้นแล้วนะครับ50 60ได้แล้วนะครับ ไม่ใช่วัยรุ่นนะครับ ไม่ใช่หนุ่มๆสาวๆนะครับ เป็นผู้หญิงนะครับ ดูนะครับ นี่ขนาด ต้น เล็กนะครับ ฝนตกเมื่อวาน มันเปียกนะครับ ต้นยางยังเปียกน้ำอยู่นะครับ สวยงามมากนะครับ ดูนะครับ อย่างสมบูรณ์ดีนะครับ เพราะว่า ดูราก ฝอยนะครับ นั่นคือรากยางนะครับ นี่คือรากยางนะครับ มันมากินใบไม้นะครับ ใบไม้เศษหญ้านะครับ เป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับ พี่น้อง พยายามตัดหญ้าให้ทับถมกันเยอะๆนะครับ มันจะมีจุลินทรีย์นะครับ เราอย่าไปใช้สารเคมีปุ๋ยเคมีนะครับ พอจะใช้ปุ๋ยเคมีเรา ต้นยางเราเปลือกจะ แข็งนะครับ เปลือกจะเหนียว กรีดยากนะครับ มันกินคมมีดนะครับ แล้วก็ดินก็ไม่ต้องไปไถมันนะครับ จะไถปุ๊บรากยางจะขาดนะครับ พี่น้อง นี่ แกเอามีดพร้ามาฟัน ต้นไม้นะครับ วันนี้ผมก็เลยมา อาสามาตัดหญ้าให้นะครับ พอดีบังเอิญผมเป็นลูกเขยนะครับ ผมก็เลย ต้องตัดนะครับ แต่ตัดสวยมากนะครับ ยางแกนะครับ งามนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูนะครับ นี่แกกรีดคนเดียวนะครับ ทั้งกรีดทั้งตัดนะครับ ลง ตื่นขึ้นกรีดยางแต่ตีหนึ่งนะครับ นี่ดูต้นนี้นะครับ นี่รอยแกกรีดนะครับ สวยนะครับ นี่ไม่ล้ำหน้าไม่ล้ำเส้นเลยนะครับ ดูนะครับ นี่ มีหน้าเก่านะครับ ตรงนี้หน้าใหม่นะครับ แกกรีดนะครับ ไม่ขีดเส้นก็ได้นะครับ อยู่ที่ความชำนาญนะครับ ดูนะครับของแกนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ให้พี่น้องดูกันหลายๆต้นนะครับ คนต้องพัฒนานะครับ ตัดกรีดยางนะครับ ไม่มีคำว่า เซียนนะครับ หายากนะครับคำว่าเซียนนี่ ไม่มีนะครับ มันต้อง กรีดไปพัฒนาฝีมือทุกวันนะครับเพราะว่า หน้ายางแต่ละวันไม่เหมือนกันนะครับต้นยางแต่ละต้น ในแต่ละวันนะครับเราจะเจอหน้ายางไม่เหมือนกันนะครับ ต้นเดียวกันนะครับหน้าเดียวกันนะครับ บางวันเรากรีดถึงตาไม้นะครับบางวันก็ไม่ถึงนะครับ บางวันเราไปเจอตาไม้เราต้องหลีกให้พ้นนะครับ ถ้าเราซอยเร็วเกินก็ไม่ดีนะครับเพราะว่ามัน หลีกไม่ทันมันจะกินตาไม้นะครับ เดือยมีดอาจจะหักก็ได้นะครับสำหรับเดือยมีดที่บางๆนะครับ เดือยมีดไม่ควรบางเกินนะครับ และก็ไม่ควรหนาเกินไปนะครับเอาแค่พอดีพอดีนะครับ เพราะว่า เดือยมีดมัน จะหักนะครับ ถ้าหนาก็ มันจะ ทำให้หน้ายางเราช้ำนะครับ มัน ปักมีดไม่ วางเวลาเราวางมีดมันก็ไม่เข้านะครับ นี่ต้นเล็กนะครับ นี่ต้นขนาดนี้ ดูนะครับ นี่ครับ เอ็ดกรีด ยังไม่ถึงเนื้อไม้เลยนะครับดูนะครับ ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ทางนู้นสวนคนหนุ่มๆก็กรีดกันนะครับ ต้นยางโตกว่านะครับ นะครับดูของแกนะครับ สวยเป็นอย่างนี้ ต้นเลยนะครับ นี่เอาตัวดูต้นที่สะอาดสะอาดบ้างนะครับ มีการกรีด ลากเส้นอย่างดีเลยนะครับ ที่ดำๆนั้นรอยขี้ยางนะครับเพราะไม่ใช่ รอยช้ำรอยเน่าอะไรนะครับ นะครับของแก น่าจะราบเลยนะครับ ไม่มี ร่องรอยบาดเลยนะครับ นี่ต้นนี้ตามันน้อยนะครับ บางต้นตาไม้เยอะนะครับ เอาละครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ